สวัสดีค่ะ วาว CEO Rosegold ค่ะ วันนี้วาวก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Rosegold ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราเดินทางไปผลิตถึงประเทศฝรั่งเศสสำหรับโปรเจกต์นี้เราทุ่มเวลาในการค้นหาพาร์ทเนอร์และค้นหาองค์ประกอบที่สำคัญ ที่จะต้องตรงใจในสิ่งที่ Rosegold ต้องการค่ะ ซึ่งทั้งหมดมีถึง 5 องค์ประกอบสำคัญด้วยกันค่ะ องค์ประกอบที่ 1 ทีมวิจัยและ R&D ผู้พัฒนาสูตรของเรา 2. แลบที่จะผลิตให้กับสินค้าตัวนี้ 3. สารสกัดที่จะต้องโดดเด่นไม่เหมือนใคร 4. สินค้าที่จะต้องสามารถช่วยเหลือลูกค้าได้จริง และ 5. นวัตกรรมใหม่ที่หาไม่ได้จากที่ไหนนอกจาก Rosegold ซึ่งทั้งหมดนี้เราใช้ระยะเวลาในการค้นหา 5 องค์ประกอบสำคัญนี้กว่า 2 ปี กว่าวันนี้เราจะได้คลอดโปรเจกต์นี้ออกมาได้ เรียกได้ว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สำคัญมากๆสำหรับเราเลยล่ะค่ะ ที่เราให้ความสำคัญกับสินค้าและใช้ระยะเวลานานขนาดนี้ เพราะการที่เราจะปล่อยสินค้าสักตัวถึงมือลูกค้าเนี่ย เราต้องการที่จะให้ลูกค้าทุกคนประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เหมือนในทุกๆ ครั้งที่ลูกค้ารู้สึกไว้วางใจและก็เชื่อมั่นในสินค้าทุกตัวของแบรนด์ Rosegold เสมอมา ซึ่งเราจะไม่สามารถพลาดองค์ประกอบสำคัญเหล่านี้ได้เลยค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะเปิดตัวชื่อสินค้าใหม่ของเราค่ะ Le Oxi Whitening Serum Correct Dark Spot and Timeless Skin Youth เมื่อกาลเวลาฆ่าเราไม่ได้ และวันนี้วาวก็จะมานิยามความโดดเด่นของเจ้า Le Oxi ตัวนี้ทั้งหมด 3 ข้อค่ะ 1. Le Oxi เซรั่มที่จะบำบัดผิวของคุณด้วยออกซิเจน ที่จะทำให้ผิวของคุณหายใจได้ 2. Le Oxi เซรั่มที่ใช้สารสกัดที่ไร้คู่แข่ง เพราะมีเพียงโรสโกเท่านั้นที่ใช้สิทธิ์นี้แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย 3. Le Oxi เซรั่มที่ผลิตที่ฝรั่งเศส 100% ที่แลบมาตรฐานสากลในราคาที่จับต้องได้ และต่อจากนี้วาวก็จะมาเล่าให้ลูกค้าได้ฟังว่า Le Oxi Whitening Serum มีจุดเด่นที่สำคัญอะไรบ้าง 1. สูตรของเซรั่มตัวนี้ได้ถูกคิดค้นและวิจัย โดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวโดยตรงของประเทศฝรั่งเศส ที่คิดค้นสูตรนี้ให้กับแบรนด์โรสโกโดยเฉพาะ 2. สูตรนี้ได้ถูกคิดค้นให้เหมาะกับผิวของคนเอเชียอย่างเรา ที่จะต้องเจอกับมลภาวะและมลพิษต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ฝุ่น PM 2.5 3. เราได้จับมือกับ Lab l e s o n i a ที่ประเทศฝรั่งเศส ผู้ที่เป็นเบื้องหลังของเคาน์เตอร์แบรนด์ในระดับสากลมากมายที่เป็นตำนาน และวันนี้ Le Oxi ก็ได้เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ 4. สารสกัดที่เรารู้สึกภาคภูมิใจที่สุด White Garcinia Super Whitening Agent จากสถาบัน Coseed Biopharm สารสกัดนี้เป็นสารสกัดที่แบรนด์ Rosegold ได้ถือและได้ขายเพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยค่ะ สารสกัดนี้จะช่วยดูแลเราจากรังสี UV ต่างๆ รวมถึงแสงสีฟ้าที่มาจากมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นแหล่งที่ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเกิดการรบกวนต่างๆ ที่ทำให้เรารู้สึกไม่พึงพอใจอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งสารสกัดตัวนี้จะเป็นสารสกัดที่มาดูแลเราในเรื่องนี้โดยตรงเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังดูแลให้ผิวของเรา bright ขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะ 5. สารสกัด Oxy Skin ที่จะช่วยเติมออกซิเจนให้ผิวของเราได้หายใจได้นั่นเองนะคะ และยังช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นแล้วก็อิ่มน้ำตลอดทั้งวันค่ะ นอกจากนี้สารสกัดตัวนี้ยังช่วยผลักสารสกัดต่างๆ เข้าไปในผิวของเราได้อย่างล้ำลึกนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสารสกัดที่ทำให้ Le Oxi ของเราโดดเด่นขึ้นมาอย่างมากเลยค่ะ 6. นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากดอกไม้ฝรั่งเศสอีก 7 ชนิด ที่จะมาช่วยดูแลเรื่อง anti aging ของผิวเราโดยตรงเลยนะคะสำหรับใครที่อยากดูอ่อนกว่าวัย และอยากที่จะเบรกปัญหาผิวต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นตามวัย รวมถึงกลัวเม็ดสีต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นบนใบหน้า ก็ต้องให้ Le Oxi ดูแลแล้วล่ะค่ะ และทั้งหมดที่เราตั้งใจทำถึงขนาดนี้ เพราะเราตั้งใจที่อยากจะไปสรรหานวัตกรรมใหม่ๆ จากแหล่งที่เป็นแหล่งที่น่าเชื่อถือในระดับสากลอยู่เสมอ เพื่อมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าคนไทยของเรา เพราะสำหรับเราลูกค้าของเราคือคนที่สำคัญที่สุดค่ะ ที่ผ่านมาสินค้าของแบรนด์ Rosegold ผู้บริโภคส่วนใหญ่จะให้ความไว้วางใจและความเชื่อมั่นในตัวคุณภาพของสินค้าเองมาโดยตลอด เรียกได้ว่าสินค้าของแบรนด์ Rosegold แทบจะขายตัวของเขาเองมาเสมอ เพราะเราเชื่อว่าวันนี้ไม่ว่าเราจะโฆษณาอะไรก็ตาม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าหากว่าสินค้าไม่ได้คุณภาพ ลูกค้าจะรับรู้เอง และลูกค้าก็จะไม่ได้รักเรา และก็จะไม่เกิดการซื้อซ้ำจริงไหมคะ แต่วันนี้ที่เราเติบโตและเดินทางมาจนถึงวันนี้ได้ เพราะเราใส่ใจในเรื่องของสินค้าเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรกมาโดยเสมอค่ะ และสินค้าของเราทุกตัวไม่ว่าจะเป็น Secret Forest Cream Secret Forest Cleansing Gel และ Soft Touch Acne Gel ที่ผลิตที่ประเทศเกาหลี Sakana Collagen X10 ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่น และ Le Oxi Whitening Serum ผลิตที่ประเทศฝรั่งเศส สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดคือจุดยืนสำคัญของแบรนด์ Rosegold ที่ตั้งใจสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า ในการที่แบรนด์ของเราตั้งใจที่จะก้าวสู่การเป็นแบรนด์ในระดับสากลอย่างแท้จริงค่ะ และวันนี้ที่เราเลือกที่จะแตกต่างอยู่เสมอ เพราะเราตั้งใจที่อยากจะให้ลูกค้าทุกคนได้จดจำ Rosegold ว่าแตกต่างอย่างไร